<laughs> คนเต็มเลย นะเดี๋ยวบ่าวเซาะกราวก็เดี๋ยวจะไปกวนตีนชาวบ้านเขาแต่ผมไม่กวนตีนมากเลยเดี๋ยวกลัวส้นตีนเขาเยอะมาก ส้นตีนเขาเยอะมากก็ไม่อยากไปกวนตีนอะไรเขาเดี๋ยว เยอะเยอะคนเยอะคนเยอะ นี่นี่นี่ครับทะเลถึงแล้วนี่ ใครเคยเห็นทะเลไหมทะเลอยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะครับถ้าใครไม่เคยเจอทะเลก็กราบสวัสดีทะเลด้วยนะผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอก อุ้ย อุ้ยผมจะโดนตีนเขาป่ะเนี่ย ผมมากัน 3-4 คนเนี่ย ตอนนี้ผมมาถึงทะเลแล้วนะผมก็จะให้ดูทะเลว่าทะเลมันเป็นรูปร่างแบบไหน เราก็จะเอาขวดน้ำแล้วก็ไปเอาน้ำทะเลกลับบ้านเรานะครับตอนนี้คนเยอะมากผมอายประชาชนมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำให้ดูนะว่า น้ำทะเลมันเป็นยังไงเขาบอกว่าน้ำทะเลมันมีรสชาติเค็ม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเค็มแค่ไหน นี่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  นี่นี่นะน้ำทะเล นี่ครับ ทะเล วู้ นี่เลย เนี่ย น้ำทะเลก็เค็มเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีสวีดัต
ตกใจหมดเลย
ครับท่านผู้ชมครับมันเป็นเรื่องราวที่เรา เป็นคนบ้านนอก บ้านนอกก็คือคำว่าเซาะกราว เซาะกราวก็คือบ้านนอก นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วให้ พี่โอนี่แหละนะครับขับรถมารับเราที่ท่าเรือแหลมมาดีไฮนะครับเขาบอกว่า ทะเบียนกรุงเทพยังพอทนแต่มาเจอทะเบียนสุรินทร์ยี่เซาะกราวแท้จริงๆพวกเราก็เซาะกราวจริง
ก็กราวขนาดนั้น
อย่าว่าอะไรพวกเรามากนะเพราะว่าโชเฟอร์เขาเป็นคนบ้านนอก ก็พูดง่ายๆคือเซาะกราวแต่ปรากฏว่าพวกเรานี่แหละครับ ทำอะไร พวกเราทำอะไร พวกเราเป็นคนเซาะกราว
ไปสิครับผม
โอ้โหพวกบิดแตรเต็มถนนเลยครับ ผมก็ว่าไม่เป็นไรหรอก พี่ย้อนสอน พี่ทะเบียนรถพี่สุรินทร์บอก คนสุรินทร์นะใช่ไหม
นี่ผมคนกรุงเทพตัว
คนกรุงเทพบอก
คนกรุงเทพ
ว้า ขับรถอะไรในพัทยาย้อนสอนมีแต่คนสุรินทร์ทั้งนั้นเลยตัวนี้ โอ้ ผมยอมเลยพอโออิทธิพลขับรถพออิทธิพลเป็นคนซอกกราว ผมขับมาไปผมซอกกราวไอพี่โอเป็นคนซอกกราว นี่ดูเขามองผมเต็มเลยดู เขาว่าผมบ่นอะไรก็ผมเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม กรุงเทพจริงไหม
กรุงเทพอยู่อำเภออะไรครับ
กรุงเทพไหม กรุงเทพอะไร
อำเภอจอมพระ
อันนี้กรุงเทพอำเภออะไร
จอมเปรี้ย
<laughs> โอ้พี่น้องประชาชนครับ พี่น้องประชาชนครับเมืองพัทยาแตกครับเพราะว่าเสียงพวกเราไลฟ์สดกันครับก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งนะครับที่บ่าวเซาะกราวนะครับเดินทางมาที่พัทยาโอ้ดูชาวบ้านมองผมเต็มเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเราก็เป็นคนบ้านนอกเราก็แสดงออกแบบนี้แหละนะ ดูดิขับรถเร็วเหมือนโกรธใครมาเหมือนกันแหละ ขับรถเร็วเหมือนโกรธใครมาเลย เนี่ยโอ้มาถูกทางปะนี่ให้มาถูกทางไหม
เดินทางเดียว เดินทางเดียวนี่วันเววันเว
มันมี one way one way
วันเวอีกแล้วครับ
โอ้ one way โอ้ โอ้ one way โอ้ โอ้ one way อีกแล้วโอ้ ไม่ว่ากันนะเพราะว่าคน
วันเวเปล่าพี่
one way one way รถวิ่งทางเดียวนี่ นวดลูกศรใช่ไหม one way one way one way โอเคอีกแล้วสอกราวอีกแล้ว คนสุรินทร์ ไม่กินสุราเป็นไร
เป็นเทวดาครับ
เป็นเทวดาสุรินทร์อุพระเจ้าช่วย มาถึงแล้วโอ้ตอนนี้เราเข้าซอย8แล้ว ซอยอะไรวะ ซอยสุขุมวิทพัทยาซอย8เพื่อที่จะไปเอา โมบายอีกคันหนึ่งรถพอดีไปจอดไว้ที่นั้นนะครับโอ้อุ้ย พี่โอลืมเหยียบเบรกป่ะเนี่ย อุ้ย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 อายอยอายอย เรือน้ำลดเรือขึ้นมาไม่ถึง <laughs> คนเต็มเลย นะเดี๋ยวบ่าวซอกกราวก็เดี๋ยวจะไปกวนตีนชาวบ้านเขาแต่ผมไม่กวนตีนมากเลยเดี๋ยวกลัวส้นตีนเขาเยอะมาก ส้นตีนเขาเยอะมากก็ไม่อยากไปกวนตีนเลยเขาเดี๋ยวขอทักทายเขาก่อนนู่นรถผมจอดอยู่นู่น นู่นเลย เยอะเยอะคนเยอะคนเยอะ นี่ครับทะเลถึงแล้วนี่ ใครเคยเห็นทะเลไหมทะเลอยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะครับถ้าใครไม่เคยเจอทะเลก็กราบสวัสดีทะเลด้วยนะผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอก อุ้ย อุ้ยผมจะโดนตีนเขาป่ะเนี่ย ผมมากัน 3-4 คนเอง โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงทะเลแล้วนะผมก็จะให้ดูทะเลว่าทะเลมันเป็นรูปร่างแบบไหน เราก็จะเอาขวดน้ำแล้วก็ไปเอาน้ำทะเลกลับบ้านเรานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามที่ช่องบ่าวเซาะกราวนะตอนนี้คนเยอะมากผมอายประชาชนมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำให้ดูนะว่า น้ำทะเลมันเป็นยังไงเขาบอกว่าน้ำทะเลมันมีรสชาติเค็ม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเค็มแค่ไหน นี่ นะน้ำทะเล นี่ครับ ทะเล วู้นี่เลย เนี่ย น้ำทะเลก็เค็มเหมือนกันนะเนี่ย โหเค็มจริงๆ ท่านผู้ชม เนี่ยมันเค็มมาก ผมก็เพิ่งเคยเห็นทะเลนี่แหละ นะครับ แต่ว่า น้ำสีของทะเลมันเหมือนโกโก้มากเลยดู มันเป็นเหมือนน้ำโกโก้อะถ้าน้ำโกโก้พวกนี้มันจะมีรสชาติที่มันหวานนะแต่ตัวนี้มันคือมันเค็มอ่ะ โอเคนะ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่า เดี๋ยวโดนส้นตีนเขา โอเคแล้วอย่าลืมติดตามผมที่ช่องบ่าวซอกกาวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็อยากจะบอกว่ามันเป็นคลิปที่ว่าเราจะต้องเตรียมแผนเตรียมการล่วงหน้าในการออกทริปทะเลไม่ว่าจะเป็นการ ออกทริปหรือการเดินทางท่องเที่ยวไปที่ไหนก็แล้วแต่มันต้องมีการดูสภาพท้องฟ้าอากาศนะครับเพราะว่าวันนี้เราไปเราประสบกับว่า เจอคลื่นลมที่รุนแรง แล้วก็มีฝนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็ขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าผม นี่ที่ผมบอก สุรินทร์คนสุรินทร์ <laughs> คนสุรินทร์เขาไม่เคยเจอน้ำทะเล นะครับแต่พอดีเราขับรถมาเมื่อกี้ก็มีเหตุอะไรนิดหน่อยก็คือขับรถย้อนสอน นะขับรถย้อนสอนมันก็ถือว่า มันเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบว่าเราไม่ใช่คนเจ้าของพื้นที่แต่การสังเกตป้ายจราจรก็เป็นสิ่งสำคัญนะในการขับรถนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันแล้วอย่าลืมไปติดตามที่ช่อง YouTube บ่าวซอกกราวสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงนี้สวีดัสสวัสดีครับ